ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Swamp Attact ทู นะครับผมก็เป็นเกม นานแล้วนะผมจากภาคแรกเนี่ยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะผมแต่ภาคแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะก็มาเล่นภาคนี้เห็นมันขึ้นมาดีก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะผมว่ามันเป็นยังไงนะ ดูซิว่าตัวเกมมีอะไรบ้างฮะมีระบบร้านค้านะโหต้องต้องเติมตังค์ซื้อด้วยแล้วก็มีระบบ การ์ดตัวละครนะฮะนี่ตัวละครเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะแต่ตอนนี้ผม อัปเกรดมันไปแล้วนะแล้วก็มี map map นี่วู้ ด่านค่อนข้างเยอะเลย เยอะมากหัว เยอะเลยแล้วกันเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นให้ผ่านเอ่อเอาสักด่านไหนดี หรือเอาให้ผ่าน chapter หนึ่ง ดีไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันจะนานเกินไปแล้วป่ะ <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมไปไหน ด่านแรก chapter เอ มาด่านสองแล้วไปฮะ ด่านสองแล้วเรามาลุยกันเลยนะส่วนการรูปแบบในการเล่นก็คือกดให้มันโดนพวก monster นะอุ้ยคล้ายๆคล้ายๆ Plants versus Zombies นะแต่นี่เราต้องกดเองนะครับ อะไรอะ เนี่ยเป็ดเราจะให้ลูกกระสุนมาด้วยนะลูกเป็ดนะจระเข้ เนี่ยพยายามเก็บเป็ดนะ จระเข้นี่แม่งเหมือน Plants versus Zombies มากเลยนะดูนะ โอ้โหถ้านึกดูสภาพอะถ้า Plants versus Zombies แล้วเรากดเองเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ผมว่ามันก็เก๋นะแบบกดทีแบบยิงพืชเลยอะพืชยิงอะ อ่ะฮะ ยิงเข้าไปเรียบร้อย ใช้ระเบิดดูเนี่ยมันใช้ไงวะเนี่ย อ่ะเอาผ่านแล้วฮะ อ่าผ่านแล้ว อู้ครบเลย สามดวงได้การ์ดมาด้วย โอเค ไปฮะอย่าไปลุยต่อกันเลยดีกว่านะครับบอกเพื่อเป็นการเสียเวลานะ ไป login รายวัน login รายวันด้วยนะ ไปยุง ยุง นี่คืออะไรอ๋อเนี่ย มาเนี่ยโอ้ยิงไปก่อนแล้ว กดบวกกดฟรี นี่ monster ไอ้อู้ เออมา มาดิ เออ มาเพิ่งหายไป อืมแต่ผมว่าถ้าเล่นในมือถือมันจะง่ายกว่านี้นะเพราะมันกดได้หลายนิ้ว อันนี้มันมีแค่เมาส์ตัวเดียวแล้วผม เออมา เออ เออที่ผมมากดในเล่นในคอมก็เพราะว่าเสียงมันแบบ เสียงไมค์มันจะได้ดังขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นนะผมเพราะว่าผมเป็นคนเสียงเบานะ อืม อือ อือเออ มาดิเออมาก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิ เออ ขอใช้ skill บ้างดีกว่าไม่ได้ใช้ skill เลยมา ด่านต่อไปแบบรัว เกมก็เล่นอย่างนี้นะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมก็ไม่ได้เล่นยากอะไรนะแต่มันจะยากขึ้นนะผมด่านหลังๆนี่เป็นโคตรยากนะ แน่นอนมันยากแน่นอน ทำไมผมถึงรู้เพราะมันเป็นทุกเกม <laughs> มาด่านสี่ เริ่มได้ด้วยอาจจะมีเสียงแทรกเสียงอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า ห้องผมมันไม่เป็นห้องแบบปิดขนาดนั้นไงนะครับอุ้ย เออมาดิ โอ้จระเข้มันถึกอย่างวะ แต่ตอนนี้ขอใช้อุยุงมาเยอะแล้วอุ้ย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  เออ มาดิยุงเหรอยุงเหรอมาดิก็มาดิมาดิ มามา ลืมยิงดูลูกกระสุนเลยอะเดี๋ยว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  เออ เออไป อืมสตันไปสตันไปหนึ่งดอกยิงยิง ยิงยิง เรียบร้อยหมดตี้ <laughs> หมดตี้ไปเรียบร้อยนะครับผม อาจจะมีเสียงแทรกอะไรก็ขออภัยทีด้วยนะครับ เป็นไง ได้มาครบเหมือนเดิมสามดวง แล้วก็มีอะไรกันเนี่ย อืม เดี๋ยวเราเล่นแล้วก็ไปอัปเกรดนะฮะใกล้จะจบหรือยังด่านนี้ วันสิบห้าสิบหกด่านหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม เนี่ยโอ้โหไกลเลยนะครับแล้วไปแล้วก็ลุยไปเรื่อยๆนะ ไปยาวๆไปนะครับผม อุ้ย มีไก่ด้วยมันจะทำอะไรอะ Protect the chicken นี่ผมไม่รู้นะว่ามันช่วยอะไร มา เออมาอืมอืมมาดิมามา มา มา เออเออเออน่าจะเป็นระเบิดหรือเปล่า เอ้ย ยิงไม่โดนยุง ยิงไม่โดนยุงพูดไม่ชัด เออมาเด้ มา เอออืมหมวกปลิวไปแล้วหนึ่งปลุกพุงไปแล้วสองเออ หัวลิ้นพวงลิ้นพันหมดแล้วนะ อุ้ย เออเออโอ้โหคราวนี้น่าจะเออสตาร์ทไปอุ้ยอุ้ยดิดิดิ เออเออเรียบร้อย มาฮะไก่ ได้ครบไหมเนี่ย มาถึงถึงโอ้โหขาดไปอันหนึ่งบางหนึ่งไม่ได้ เฮ้ยได้อะไรอะ เฮ้ยได้ตัวใหม่เราเอาตัวใหม่ไหม ลองไปเปิดตัวใหม่ดีกว่านะว่า โอเคหรือเปล่านี่ตัวใหม่มาแล้วแต่ตัวนั้นก็อัพ นี่แล้วกันแล้วก็กด อัปเกรด อ่า อู้ อะไรอะ สองเหรอ นี่ อันนี้อะไร อัปเกรดเป็น อืม เรียบร้อยฮะ โอเค ไป ลุยต่อ โอเค เล่นตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ อะไรอะ มีด่านลับเปิด อืม อยู่ในห้าชั่วโมง ไป มา มาลุยกันต่อเลย จระเข้บราวน์คอกโคได มาจระเข้สีน้ำตาล ถึกกว่าเดิมไหมเนี่ย โอ้ตัวนี้มันมุดน้ำเหรอ มุดน้ำ มุดน้ำ ใช่ มุดน้ำ เออ มาดิ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม อืม โอ้ใช้ความเร็วอะ มือจะกดไปทันแล้ว อ๋อ อ๋อ ระเบิดกดไม่ได้ เออ เออ เอ้ย เออ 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 ไป ซีโฟมา อืม อืม เรียบร้อย อ่า ล่วง ล่วง อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย อุ้ย ดืดดืดมาดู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 มา ไประเบิดไปหนึ่ง อืม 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 วิ่งดอกหนึ่ง อุ้ย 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 มาดิ เออ เป็นไง หมดไหม เรียบร้อยครับ ชนะ เย้ ได้ โอ้ขาดอีกแหละ ไม่ได้ ไม่ได้สามดวงเลย ตาย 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 reward ได้ตังค์มาสิบเอ็ด โอ้นี่ เปิดได้แล้วมั้งเนี่ย นิดเดียวเอง เดี๋ยวเราเล่นตัวแรกไปให้สุดก่อนนะ เล่นไปผ่านด่านไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ จะได้ เฮ้ย เต่า เจอมอนใหม่แล้วตอนนี้ กดผิดไปกดรูป มา เออ มาดิ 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 มา เออ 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 อืม มา เออ มา เออ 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 มาดิ เป่าอะ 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 เป่า เป่าอะ เป่าอะ มาดิ มาจะเป็นยุงจะเป็นอะไรก็ยิงมา อุ้ย หมด อืม ปุ้ง สตาร์ทไป เดี๋ยวยิงยุงก่อน แม่งยุงมันน่ารำคาญมาก อืออุ้ย โหเต่าแม่งมีเกาะ เดี๋ยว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 โดนแดกแล้วอ้า เออ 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 เอ้ย โอ้โห แม่งเริ่มยากอะ เออ ไปก่อนเลย ระเบิดพลัง นิวเคลียร์ล้างโลก ขังแสง ไปอีกที อืม สตันไป เราต้องทำให้มันสตันไว้ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแตกแน่นอนนะ มาดิ มา มา โอ้โห ถึก อืม เรียบร้อย โอ้โห กระสุนหมด กระสุนหมดพอดี เกือบตาย ฮ่า ด่านนี้ได้ครบไหม โอ้ ไม่ครบอีกแล้ว ตัวละคร เดี๋ยวลองไปเอาตัวละครใหม่ที่มันเปิดได้ยัง ไป ไปดูกันดีกว่านะว่ามันเปิดได้หรือยัง น่าจะได้ละนี่ไง กดเพย์แม่งเฮ้ยมันอัปเกรดได้ด้วยอย่าอัปเกรดก่อน อ่าอัปเกรด ว้าว ไป ลุยกันด่านแปด ด่านแปดแล้วอย่างรวดเร็วนะอุ้ยนี่มันปืน โอ้ โห มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวโอ้โหได้แบบ มา มาอุ้ย มาเดี๋ยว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  มาเดี๋ยวมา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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าไม่ทันแล้วมั้งโอ้ อุ้ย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 เออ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  เออมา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  เอออ่ะ จระเข้แดกอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหดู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  โอ้ยโอ้ยดู เออ ติดไฟไป อืม อืม อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมด อุ้ยมา มามามา ตัวนี้ก็ยังเพิ่งเล่น ให้ผ่านแหมรอดตายมาได้ไงวะเนี่ย รอดตายมาได้ยังไง ได้ไหม โอ้รอดตายมาได้อะถือว่าดวงดี อ่า มา โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมมาแบบสั้นๆเลยนะครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่เด้อ